แต่วันนี้เสียงหายไปมากกว่าเมื่อคืนเยอะเลยเนาะ พี่อะ เออแต่ก็ชอบชวนคุยตั้งแต่พี่มุกละตอนพี่มุกเสียงแหบนะแต่แบบเออเนี่ยพี่มุกมาดูดิ
เปรี้ยวเลย
แล้วพี่มุกก็แหบหน้าแต่
แต่โม้ไม่พูดเลยคำเดียว
เออ
ไม่เหมือนคนแถวนี้ดื้อ
ไอเราก็เป็นคนชอบชวนคุย ถ้าจันเสียงแหบแล้วห้ามจันพูดนี่เครียดตายจริงๆ
ดื้อไหม ไม่ดื้อแน่ใจนะ
จ้ะ
จะพูดอีกไหม แล้วก็ไม่ต้องเอายามาส่งถึงพรุ่งนี้ จะดื้อไหม
พี่น้ำมีแผ่นใหญ่ไหมอะ
อะไรมีแผ่นใหญ่ไหม
ผ้าอนามัย
ฮะ
ผ้าอนามัย
มียาวปิดหน้าเลย
ผมว่าแผ่นใหญ่ใส่หมดแล้ว
ปิดหน้าได้เลย ไม่ใส่ดีเกะกะ นะ ไม่ใส่อะไรเล็กๆรำคาญ
โอเคโอเครู้แล้ว
รู้แล้วว่าไม่ชอบอะไรเล็กๆไม่ต้องย้ำหรอก
อืม เอาอะไรใหญ่ๆไปเลย
เออเล็กๆรำคาญใช่ปะ
เล็กๆอย่ามายุ่งเลยได้รำคาญ
อะไรคือเล็ก
เอาสะกิดสะกิด รู้สึกเลย โอ้โห
ๆยาว
หวานไหม
ยาวเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
เอ็มรู้
สี่สิบเหรอ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอาเป็นแพมเพิร์สได้เลยนะ
เปิดให้ดู แกหนักไหมแกหนักมากไหม จะเอานี้ไหมเล็ก
เออเอาเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้พอไม่กลัว
ๆไหนอุตส่าห์อยากโชว์ให้หน่อยยาวยาวนี้ยาวนี้
พี่พี่พี่ใส่แบบตั้งแต่นี่ถึงนี่เลยป่ะเนี่ย
อะ
กลัวเลอะขนาดนั้นเลยใช่ไหม
นี่ว่าพี่วันปกติ
ปกติแล้วอะไรยาว
ปกติถ้าแบบมาน้อยมาอะไร
อะไร
ไม่รู้สามยี่สิบ
ยาวสุดมันสี่สิบป่ะคะ ไม่
เอาไหม เดินมา เอาก็เดินมา เอาสิ
อ๋อสีชมพู
นะแต่ของผู้ใหญ่แย่ของผู้ใหญ่แย่ของทำไง ทำไงก่อนทำน่ารักก่อนทำน่ารักก่อนทำน่ารักก่อนไหนอยู่กลางจานนี้เนี่ย
เก๋ดี อุ้ยน้องเอาสีชมพู
เดี๋ยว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 ให้เอ็มเลือกก่อนเดี๋ยวเห็นก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำน่ารักก่อน
วุ่นวายพี่เอ็มเร็วๆรีบเลือก
เดี๋ยวทำน่ารักก่อนทำน่ารักก่อนทำน่ารักก่อน ทำน่ารักก่อนที่ได้เขาเรียกว่าทุเรศทำน่ารักก่อน เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยว ทำน่ารักก่อน
โอ้ยปวดหัว
เอาพี่ใหญ่ให้ของทำไงอันไหน อันไหน
อันเข้ม
ไม่เอาอ่อนไป
เนี่ยทำน่ารัก ไม่ผมไม่ผม เหมือนกัน
ใครอยากดูแกทำน่ารักวะถามจริง
<laughs>
น้ำให้มันทำไมอ่ะ
สวัสดี เอา ของน้อง
น้ำให้มันทำไม
อยากได้
ไม่รู้ไม่สน ห้ามถอดนะ ห้ามถอดนะ แม่หนูน้องจะเป็นมือที่สามทำไมอุ้ย ไม่ใช่เอ็มตี้ทวิงโก้ไม่มีจริง ทำไม น้องยังไม่เป็นมือที่สามแล้วน้องขอโทษ ทำบ้างอะไร อันนี้ก็ชู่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 เป็นหัว
อะไรเป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาเข้ามามาบอกกับฉันตรงๆมัวทำให้งงกันอยู่ทำไม
ตั้งทีสปัง